วิธีทำ quest กิจกรรมคริสต์มาสเราต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ได้แฟชั่น และถ้าเราไม่เติมจะสามารถได้แฟชั่นไหม สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ Ragnarok M Classic Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือ add ไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ เห็นมีเพื่อนๆถามมานะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสจากตรงนี้ ด้วยความที่ว่าภารกิจมีเวลาให้เรา 3 วัน เราจะสามารถทำ quest เพื่อรับแต้ม EP ได้ครบถึงเลเวล 20 ไหม ในการที่เราจะอัพ1เลเวลจะใช้อยู่ที่ 500 ซึ่งถ้าเราจะอัพถึงเลเวล 20 แน่นอนว่าต้องใช้อยู่ที่ 10,000 ในการหา EP นะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าเราไม่เติม การจะทำให้ถึงเลเวล 20 ค่อนข้างยากหน่อย หรือถ้าเราไม่มีหยวนเปาเลยก็คือไม่สามารถทำได้นะ คือ quest ที่เราจะได้รับเลยนะครับเขาก็จะมีแยกเป็น quest รายวัน อันเนี้ยจะมีเวลาให้เราทำในทุกๆวัน 3 วัน หรือก็คือ 3 ครั้งด้วยกัน แล้วก็จะมี quest กิจกรรมที่เราจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในภารกิจแบบนี้ ซึ่งในส่วนของ quest รายวันนะครับก็จะมีเพียงแค่เราเข้าสู่ระบบ login เกมตรงนี้จะได้ 100สำเร็จ quest ล่าเงินรางวัลจะเป็น quest จากตรงนี้นะครับล่าเงินรางวัล 6 ครั้งทำให้เสร็จจะเป็นระดับดาวไหนก็ได้ ขอให้ครบ 6 ครั้ง อันนี้จะได้ EP 150 ต่อมาจะเป็นกำจัด monster 1,000 ตัวกำจัด monster ตัวไหนก็ได้นะครับเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ ตัวไหนก็ได้ ขอให้ครบ 1,000 ตัว จะได้อยู่ที่ 200 ต่อมาเลยสำหรับ quest รายวันเขาให้เราสำเร็จภารกิจรายวัน 2 รอบ หรือก็คือ 10 ภารกิจรายวัน จากตรงนี้ก็กดมาดูที่เป้าหมาย เลือกตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะเลือกในส่วนของภารกิจสีเขียวจากตรงนี้นะครับเขาก็กะให้เรามาทำภารกิจในทุกๆวัน ไม่อยากให้พลาดภารกิจในวันนั้นๆ เมื่อเราทำภารกิจครบ 10 quest ตรงนี้ก็จะได้ EP อีก 100 แต่ที่จะมีทำยากเลยนะครับภารกิจรายวัน นั่นก็คือรับค่า Activity 100 เพราะโดยพื้นฐานภารกิจรายวัน ถ้าเราจะทำให้ครบ 100 แต้ม มันจะทำไม่ได้ แต้ม Activity จะขาดเราต้องใช้ยาแกนหญ้า 30% 24 ชั่วโมง ซึ่งในส่วนนี้เราต้องซื้อเอาจากการเติมเงินตรงนี้นะครับ จะมีตั้งแต่ 49 กับ 69 ฉะนั้นถ้าเราจะซื้อให้คุ้มโดยพื้นฐานแล้ว เราก็ต้องกด 69 มา ถ้าใครไม่ได้เติมรายวันอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเราจะพลาด 150 แต้ม ถ้าตีแค่ภารกิจรายวันที่เราจะสามารถทำได้ โดยไม่เสียอะไรเลย เราจะได้อยู่ที่วันละ 550 EP หรือก็คือวันละ1เลเวล แต่ถ้าบวกภารกิจรายวัน Activity ตรงนี้เราจะได้ 150 ตีว่าวันหนึ่งเราจะได้ EP วันละ 700 3 วันก็ 2,001 แต่นอกจากภารกิจรายวันที่เราจะสามารถทำได้แล้ว ก็ยังมีภารกิจแบบทำครั้งเดียว ให้เรากำจัด monster บอสใดๆก็ได้เลเวล 60 ขึ้นไป ในส่วนนี้ถ้าจะง่ายหน่อย เราก็ไปทำการตี dungeon ส่วนตัว ขอแค่เลเวล 60 ขึ้นไปนะครับ ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้น quest หรือเราจะไปล่าบอสพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ dungeon อาจจะง่ายที่สุด เพราะ SP ของ monster จะไม่ได้เยอะ เราตีให้จบครบ 3 ครั้งก็จะได้รับอีก 800 EP ภารกิจต่อมาอันนี้ได้รับ 800 EP เช่นกันนะครับ แต่เขาจะให้เรากำจัด monster หัวหน้าเลเวล 60 ขึ้นไป 6 ตัว อันเนี้ยจะมีความยากมากขึ้นหน่อย เพราะ monster ที่เป็นระดับหัวหน้า และเราต้องไปตีในเส้นทางอันตราย จากตรงนี้นะครับเราก็ว้าไป เดี๋ยวผม warp มาตรงนี้ก่อนนะครับเลือกดูว่า monster ระดับหัวหน้าอยู่ตรงไหนบ้างโดยส่วนมากแล้วเขาก็จะมีช่วงเวลาในการ refresh แบบนี้นะครับอันเนี้ยระดับหัวหน้าอยู่ตรงนี้หมาป่าจะอยู่ตรงนี้หมาป่าเทาจะอยู่ตรงนี้ข้อสังเกตง่ายๆนะครับให้เราดูแผนที่เปิด minimap ขึ้นมาให้มันเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อหัวหน้าอยู่ด้านหลังจะแตกต่างจาก monster แบบปกติอย่างมนุษย์หิมะหัวหน้าก็จะอยู่ตรงนี้อย่าง monster ตัวนี้ซอมบี้เหาะฟ้านะครับหัวหน้าก็จะอยู่ตรงนี้ข้อสังเกตที่แตกต่างเลยก็คือเขาจะเป็นหัวหน้าขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับมันจะไม่เหมือนกันนะแล้ว monster ระดับหัวหน้าเนี่ยส่วนมากแล้ว HP จะค่อนข้างเยอะเราสามารถมาตี drop พวกของสีแดงได้ด้วยนะครับเผื่อเราต้องการประดับเลเวล80ประดับลมปราณหรือของอื่นๆเพิ่มเติมเราก็มาทำการตีมาล่า monster ระดับพิเศษหัวหน้าเราก็ต้องตีให้ครบ6ตัว6ครั้งเราถึงจะได้รับ EP 800 ต่อมานะครับเขาให้เราเนี่ยจัดทีมผ่าน dungeon 3 ครั้ง dungeon ทีมก็จะอยู่ที่เมนูตรงนี้นะครับด่านจะเป็น dungeon ไหนก็ได้แต่แนะนำง่ายหน่อยก็จะเป็น dungeon 2 คนอะไรพวกนี้นะครับเราลงไปได้เลยถ้า dungeon 2 คน dungeon เลเวล70 SP ของเขาจะอยู่ที่1ล้านของบอสนะเมื่อเราผ่านด่านเสร็จสิ้นเขาถึงจะนับรอบให้เราโดยรวมแล้วเราต้องผ่าน3รอบก็จะได้รับ EP อีก800ต่อมาเขาให้เราเนี่ยใช้เหรียญยุทธภพนะครับ 300,000 อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้รีบอะไรนะครับโดยพื้นฐานในแต่ละวันเราต้องซื้อมีดแกะสลักสีเงินอยู่แล้ววันละ99เล่มเราก็ใช้อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อให้ครบ 300,000 ก็รอ3วันก็ได้ถ้าเอาแบบง่ายหน่อยแต่ถ้าเราแบบรีบเราก็ไปซื้อพวกของในการอัปเกรดหรือถ้าอยากประหยัดมากกว่านั้นเราก็ให้เพื่อนๆตั้งแผงเป็นเหรียญยุทธภพอันนั้นเขาก็จะนับเหมือนกันนะเพราะเป็นการใช้เหรียญยุทธภพซึ่งอันนี้ก็จะได้ EP 800 ต่อมาเขาจะให้เราใช้หยวนเปา600หยวนเปาก็จะเป็นพวกนี้ครับต่อให้เป็นผูกหรือไม่ผูกก็ได้แต่เราต้องใช้600ถ้าใครมีหยวนเปา600การที่เราจะทำให้ถึงเลเวล20ได้แต่ถ้าใครไม่มีหยวนเปา600และไม่สามารถเติมได้บอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับเพราะว่าภารกิจนี้เราจะได้ EP ถึง 2,000 ก็เหมือนเราจะได้ถึง4เวลด้วยกันนะครับ4เลเวลจากตรงนี้นะแค่ภารกิจเดียวแต่ก็จะมีวิธีใช้หยวนเปาเพิ่มเติมนะครับก็ให้อีกหนึ่งตัวละครทำการตั้งแผงแล้วเราก็มีหยวนเปาอยู่ใช่ไหมเราจะโดนภาษี 10% ก็จริงนะครับแต่มันก็จะประหยัดหรือจะให้เขาเปิดร้านค้าครับโดยใช้หยวนเปาก็ได้แต่แน่นอนหยวนเปาที่เราเสียมันก็เสียอยู่ดีฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรมากก็ลองเลือกดูว่าเราเนี่ยจะซื้ออะไรเช่นเดียวกันกับเหรียญยุทธภพสามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับภารกิจต่อมานะครับเขาจะให้เราทำใช้แต้มความเหนื่อยถึง600แต้มโดยพื้นฐานแล้ววันหนึ่งเขาจะมีค่าความเหนื่อยให้200ซึ่งจะ refresh ทุกๆเที่ยงคืนอันนี้เราสามารถทำการ craft อันไหนก็ได้ craft อะไรก็ได้จะเป็น craft อาชีพได้หมดเลย craft ให้ครบ200แต้มแต่ถ้าเราจะเสร็จสิ้นภารกิจในวันเดียวเลยอันเนี้ยเราอาจจะต้องไปหาร้านค้าที่ทำการตั้งแผงการที่เรา craft 1ครั้งก็จะใช้ค่าความเหนื่อย2แค่เราไปทำการ craft ในร้านค้าอื่นๆก็จะถูกนับด้วยเช่นกันฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรมากก็ไปสร้างตัวละครเด็กมาเพิ่มเติมแล้วก็ให้ตั้งแผงในราคา1เหรียญยุทธภพก็ได้ครับแล้วก็ทำการ craft ให้เต็ม limit ตอนนี้ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจได้ง่ายมากๆภารกิจต่อมานะครับให้เราเนี่ยกำจัดผู้เล่น10คนด้วยกันจะเป็นคนเดิมซ้ำๆก็ได้นะเอาแบบง่ายหน่อยเราก็ไปสร้างอีกหนึ่งตัวละครมาเลือกคนละฝ่ายเราจะได้ไม่ต้องเสียอะไรมากนะครับปรับโหมดเป็นแบบนี้แล้วก็ทำการ ซัดเข้าไปได้เลยนะครับโจมตีเข้าไปปึ๊บตีปึ๊บแล้วก็ให้อีกตัวนึงเนี่ยทำการกดเกิดแล้วเราก็ตีต่อไปเรื่อยๆตีจนกว่าจะครบ10 ครั้งเนี่ยให้เขาเกิดให้เขาเกิดให้เขาเกิดและยิ่งตัวละครอีกตัวหนึ่งมีแต้มค่าเกียรติยศอยู่แล้วบอกเลยว่าก็จะมีความง่ายในการที่เราจะเก็บเพิ่มเติมวันละ 2,000 แต้มผมตีไปแล้ว3ครั้งก่อนหน้านี้ผมก็ตีไปอีก3ครั้งอันนี้ตีไปอีก4ครั้งโดยรวมแล้วก็ต้องตีอีก3ครั้งด้วยกันหวดเข้าไปครับ skill ฟุ้ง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 โดดเกิดขึ้นมากระโดด skill ใส่เข้าไปอีกทีนึงโชว์แล้วก็ปาดเข้าไปอีกโชว์ปาดเข้าไปอีกทีนึงบับรอบสุดท้ายเราจะสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจไปเข้าไปเรียบร้อยไหม ปาดจบนอน มาดูภารกิจของเรากันนะครับนี่เลยกำจัดผู้เล่น10คนต่อมานะครับนั่นก็คือการเสริมพลังเสริมพลังไม่ว่าจะติดหรือแตกก็แล้วแต่เขาก็จะนับภารกิจให้หมดเลยนะครับถ้าเอาแบบง่ายหน่อยเราก็เอาเป็นของที่ยังไม่ทำการใส่องค์ใส่ออฟก็ได้นะแล้วก็ทำการตีบวกแบบนี้นะครับตีให้ครบ20ครั้งจะตีแตกก็ได้นะตีติดก็ได้นะครับเขานับให้หมดแต่ผมก็เสริมครบจบหมดเรียบร้อยแล้วซึ่งการเสริมพลังเนี่ยจะได้ EP ถึง 1,500 แล้วก็ภารกิจสุดท้ายให้เราทำการเติม549จะได้รับ EP ถึง 3,000 หรือก็คือ6เลเวลถ้าเราจะคิดแค่ EP ที่เราสามารถกดรับได้อย่างภารกิจรายวันวันละ550 3วันก็เป็น 1,500 บวกเพิ่มภารกิจที่เราจะทำได้800จากการหวดบอสเลเวล60ขึ้นไปต่อมา monster ระดับหัวหน้า60อันนี้ก็จะได้อีก800มี dungeon ทีม3ครั้งจะได้อีก800กำจัดผู้เล่นอันนี้จะได้ 1,000 เสริมพลังจะได้ 1,500 ใช้เหรียญยุทธภพ 300,000 อันนี้จะได้800ใช้สะสมความเหนื่อยล้า600แต้มอันนี้จะได้ 1,000 นี่จะเป็นภารกิจที่เราจะสามารถทำได้นะครับโดยรวมแล้วเราจะได้ EP ทั้งหมด 8,350 ถ้าตีเป็นเลเวลจะอยู่ที่16เลเวลกว่าๆจะอยู่แค่ตรงนี้ครับมันจะไปไม่ถึงเลเวล17 18 19 แล้วก็20แต่ถ้าในกรณีที่เรามีหยวนเปาใช้ถึง600อันนี้จะทำให้ถึงเลเวล20ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเติม549แต่โดยพื้นฐานยังไงเราก็ต้องเติม379ถ้าเราจะเอาแฟชั่นนะครับก็เหมือนเราต้องเติมเพิ่มอีกเล็กน้อยการที่เราจะทำเลเวล20วันเดียวเราสามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องทำการซื้อเลเวลนะครับเขาจะมีให้เราซื้อเลเวลด้วยโดยใช้หยวนเปานะบอกเลยว่าตรงนี้มันจะทำให้เราสิ้นเปลืองมากๆดังนั้นในส่วนนี้ก็ทำการกดรับ EP มาก่อนนะครับผมก็ทำการกดรับให้หมดหลังจากรับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวล10เห็นไหมโอ้กดเวลกระเด้งกระโดดก็เหลือภารกิจที่ผมจะทำได้อีกแค่2ภารกิจเท่านั้นแต่ในส่วนของภารกิจรายวันผมก็ต้องรออีก2วันมีพรุ่งนี้แล้วก็เมื่อลืนเลเวลของเราก็จะไปหยุดอยู่ที่16นั่นเองก็สำหรับใน part นี้มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำ quest คำสั่งกวางเอลฟ์เพื่อเอาแฟชั่นคริสต์มาสซันตาคลอสหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปละครับ